สวัสดีค่ะนิสิตนะคะ ตอนนี้ครูอยู่ต่างประเทศนะคะ ก็ไม่มั่นใจในสัญญาณเน็ตนักว่าครูจะสามารถ พูดสอนเนื้อความที่ครูต้องการจะพูดได้ตลอดรอดฟังหรือเปล่านะคะ ซื้อเน็ตมาเรียบร้อยนิสิตแต่ว่ามันก็ไม่มั่นใจขนาดนั้นนะคะ ดังนั้นครูขออธิบายนะงานที่จะให้นิสิตทำนะคะ ในวันนี้นะให้เรียบร้อยด้วยด้วยวาจานะผ่านทาง วิดีโอนี้นะคะ แต่ว่าครูก็วางแผนไว้แล้วว่าครูจะ เข้าไปในมีตเพื่อพบกับนิสิตก่อน แต่ก็ไม่มั่นใจอ่ะ เพราะฉะนั้นก็ทำไปด้วยดีที่สุดนะคะ อ่าอย่างที่หนึ่งนะคะ คาบนี้ครูจะให้นิสิตทำเค้าโครงนะคะสำหรับการสอบพูดนะ ห้าถึงสิบนาที ใน ห้าถึงสิบ นาทีนี้เนี่ยนิสิตต้องทำเค้าโครงแบบสามคูณสามต้องทำต้องเตรียมไว้สำหรับสองแบบนะคะ แบบที่หนึ่งคือทำเค้าโครงแบบสามคูณสามแบบที่เราเคยทำกันครั้งก่อนนะเอาแค่หัวข้อเป็นเค้าโครงมานะคะ แล้วหลังจากนั้นในสัปดาห์นี้นะคะ ในวันศุกร์นี้เนี่ย สิ่งที่จะให้นิสิตทำก็คือไปวางแผนมานะทำสามคูณสามอะไรบ้าง เราจะพูดเรื่องอะไร คนฟังเราคือใคร นะคะ เราจะพูดเรื่องอะไร พูดให้ความรู้เรื่องอะไร ไปคิดมาให้เรียบร้อย เพราะมันมีผลต่ออะไร วิธีการใช้ภาษา วิธีการเลือกภาษา วิธีการพูดใช่ไหมว่าถ้าเราพูดกับนักเรียนชั้นมสองพูดกับเด็กมสองกับพูดกับเด็กปหนึ่งมันก็พูดไม่เหมือนกันแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นไปตั้งโจทย์ของตัวเองมาให้ดี หรือถ้านิสิตเลือกวิธีการพูดของนิสิตแบบเป็นการพูดให้ความรู้ให้กับคนทำงานวัยทำงานตั้งแต่ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไป แน่นอนการพูดลักษณะคำพูดวิธีการสื่อสารหรือวิธีการที่เราใช้มันแตกต่างกันแน่นอนนะคะ ทีนี้พอเราทำสามคูณสามเสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะคะ ให้นิสิตเอาสามคูณสามของนิสิตเนี่ยมาลองเขียนเป็นคำพูด ว่าเราจะพูดอะไร เขียนมาตั้งแต่ต้นจนจบ นะคะ อาสองชิ้นนี้ครูจะแอดไซน์เป็นสอง สองชิ้นงาน นะคะ ไม่ต้องกังวลมากว่าเฮ้ยเดี๋ยวฉันจะพูดไม่เหมือนอ่าไอ้ตรงไอ้ตรงที่เป็นบทพูดอ่ะไม่ต้องกลัวสคริปต์ว่าเดี๋ยวจะพูดไม่เหมือนสคริปต์แล้วอาจารย์จะหักคะแนนครูไม่หักตรงนั้นนะคะ ครูดูแค่ว่าเราตั้งใจเขียนมานะคะ เตรียมตัวพร้อมแล้วสำหรับตรงส่วนของสคริปต์ ส่วนที่ให้คะแนนจะเป็นส่วน ที่ให้เป็นคะแนนเลยจะเป็นส่วนของสามคูณสามกับวิดีโอที่ให้บันทึกเป็นให้สอบพูดเป็นการบันทึกวิดีโอนะครูจะดูจากวิดีโอซึ่งนิสิตจะสามารถเลือกอันที่ตัวเองทำได้ดีที่สุดส่งครูได้นึกออกไหมคะนะคะ ดังนั้นสิ่งที่เราทำคืออะไรหนึ่งคาบนี้ทำสามคูณสามตรงนี้แหละจะมีการให้คะแนนอย่างละเอียดนะคะ อย่างที่สองคือนำสามคูณสามเนี่ยมาเขียนเป็นสคริปต์ทั้งสองอันนี้ต้องทำศุกร์นี้ก็คือวันนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวครูตามแล้วก็ส่งตามวันเวลาที่ครูได้แอดไซน์ไว้นะคะ ตรงส่วนของสคริปต์ คะแนนอาจจะไม่ได้ให้ละเอียดคำว่าคะแนนไม่ได้ให้ละเอียดหมายถึง ถ้านิสิตพูดไม่ตรงตามนั้นทุกประโยคครูไม่ได้แบบเฮ้ยไม่ได้เธอคุณไม่ได้ใช้ประโยคนี้ คุณไม่ได้ใช้ประโยคนั้น คุณเปลี่ยนได้ยังไงอ๋ออันนี้ไม่ไม่ซีเรียสครูดูแค่ว่าคุณเตรียมตัวมานะถ้าเตรียมตัวมาแบบส่งเดช ไม่บทพูดก็ไม่ได้ตัดเตรียมอะไรมาไม่ได้คิดมาก่อนเลยว่าตัวเองจะพูดว่าไง แน่นอนตรงนี้มันจะเป็นส่วนที่แปรผันของคะแนนเนาะถ้าเตรียมตัวมาแย่คะแนนมันก็ตามนั้น ถ้าเตรียมตัวมาแบบทำก็ทำมาแต่ทำไม่ได้ตั้งใจมากนักก็ก็ก็ตามนั้นนะคะ ก็คือดูดูสภาพคร่าวๆรวมๆถ้าดูมาเฮ้ยเตรียมมาดีว่ะเออโอเคเนาะกับเฮ้ยสุดยอดดีมากเลย อันเนี้ยมันก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะไอ้ตรงส่วนที่ครูจะให้คะแนนในส่วนของสคริปต์นะคะ ไม่ได้มานั่งจับคำพูดดูแค่เตรียมเตรียมดีมากน้อย มีความพยายามมากน้อยนะคะ ทีนี้สิ่งที่จะสัมพันธ์กัน แน่นอนพอมาถึงตรงนี้ครูต้องพูดไปตรงถึงส่วนวิดีโอ วิดีโออ่ะจะไม่ได้ให้ส่งอ่าในส่วนของสคริปต์คือส่วนของ สามคูณสามที่เป็นเค้าโครงอ่ะกับส่วนที่เป็นสคริปต์เนี่ยครูจะให้ส่งภายในวัน เอ่อวันพุธนะคะ นะภายในวันพุธหน้า นะคะนิสิตส่งได้ภายในวันพุธหน้านะทีนี้พอส่งมาเสร็จปุ๊บเรียบร้อยนะคะหลังจากนั้นเฮ้ยถ้าเกิดเราซ้อมไปแล้วเรารู้สึกว่าไม่ไม่อะเราอยากจะเปลี่ยนแบบได้ได้ตลอดเลยนะคะไม่ต้องกังวลใดๆนะคะนิสิตก็บอกอาจารย์ครับผมส่งแล้วเดี๋ยวคือถึงเวลาครูจะเข้าไปเช็คคือครูซื้อเน็ตมานิสิตไม่ต้องห่วงแล้วก็ที่นี่ก็ก็มี Wi-Fi เนาะแต่ไอช่วงที่ถึงอยู่ในคาบในครูคิดว่าครูน่าจะไม่ได้อยู่ในจุดที่มี Wi-Fi แต่ซื้อมาซื้อเน็ตมา เพราะฉะนั้นคือสามารถเข้าไปเช็คเข้าไปตรวจได้แน่นอนนะคะทีนี้ในจุดที่มันเป็นมันมันมันเป็นสคริปต์เนี่ยเตรียมให้เรียบร้อยแต่ที่เนี้ยทั้งนี้ทั้งนั้นสิ่งที่ครูจะต้องพูดก็คือลักษณะของการให้คะแนนของการสอบพูดมันจะมีอะไรนะคะในวิดีโอที่ให้นิสิตทำเนี่ยแน่นอนวิดีโอต้องมีความยาว ห้าถึงสิบ นาที อืมนิสิตสามารถเลือกได้นะคะว่าตัวเองอยากได้คะแนนลักษณะไหนแบบไหน หัวข้อในการให้คะแนนนะจริงๆครูให้ดูไปแล้วมันคะแนนการให้คะแนนมันก็จะเป็นแบบรูบริกใช่ไหมอ่ะมันก็จะแบบแต่ละคนทำยังไงมันถึงจะได้คะแนนยังไงเพราะฉะนั้นเราไปดูมาเตรียมอุปกรณ์ประกอบการพูดได้ไหมได้สินะคะเตรียมได้ทำอย่างไรตัวเองถึงจะได้คะแนนไปดูเลยเลือกเอาได้เลยช้อปปิ้งได้เลยว่าจะเอาแบบไหน นะเกณฑ์การให้คะแนนหนึ่งการนำเสนอเนื้อหาถูกต้องตามหลักวิชาและตามหัวข้อเรื่อง ถ้าเราจะพูดเรื่องแผ่นดินไหวเราหาข้อมูลมาครบถ้วนไหมตรงตามหลักวิชาไหมนะคะอันนี้ความถูกต้องในด้านเนื้อหาถ้าสอนผิด ถ้าพูดเนี่ยอ่าอ่าบางคนอาจจะพูดเป็นลักษณะการสอน บางคนอาจจะพูดเป็นลักษณะของการเล่าความรู้ก็ได้ แต่ถ้าพูดแล้วเนื้อหาความรู้นั้นผิด แน่นอนโดนหักไปเช็คมาให้ดีนะคะ ข้อ สอง การออกเสียงต้องชัดเจน อักขระต้องชัดเจนตามรูปแบบของภาษาที่เราเปล่งออกมา แน่นอนวิชานี้เป็นวิชาภาษาไทย ครูก็เน้นภาษาไทยเป็นหลัก นิสิตก็ต้องพูดอักขระชัดเจนตามลักษณะของการพูดของภาษาไทยนะคะ ทีนี้พอนิสิตพูดลักษณะอักขระถูกต้องตามลักษณะการพูดของภาษาไทยแล้วเป็นไง ถ้าเป็นภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยนิสิตจะออกชัดเจนตามแบบเจ้าของภาษาหรือไม่นี่ครูครูไม่กังไม่ไม่ไม่กังวลใดๆแต่ต้องเตรียมให้ตัวเองสามารถออกเสียงไม่ใช่แบบมาแล้วตะกุกตะกุกตะกัก เออมาแล้วเอ้ยไม่ใช่เอ้ยไม่ใช่อะไรเงี้ยเออยิ่งคุณเป็นวิดีโอคุณสามารถตัดได้เนาะนะคะเพราะฉะนั้นก็ก็ขอแบบนั้นไม่ให้มีลักษณะการออกเสียงนะรอเรือลอลิงเสียงควบกล้ำออกเสียงให้ชัดเจนแล้วก็เวลาออกเสียงเปิดปาก นะคะเปิดปากอย่าเปิดปากให้กว้างอ่ะอย่างที่เราเคยคุยกันนะคะแล้วก็มีการใช้อวัจนภาษาที่เหมาะสมอ่ะเคยเรียนหมดแล้วเคยเรียนหมดแล้วตั้งแต่ม น่าจะม สี่นะคะอวัจนภาษาอะไรมีอะไรมีการสบตาซึ่งแน่นอนตอนนี้ก็ต้องสบกับกล้อง อืมเราก็ต้องสบกับกล้องเราต้องดูซิ เราใช้อะไรบันทึก กล้องมันอยู่ตรงไหนกล้องมันอยู่ตรงนี้นะถ้ากล้องอยู่ตรงนี้ตาเราต้องมองที่กล้องนะคะก็จะถือว่าเนี่ยถ้าถ้าเราพูดในห้องเรียนเราจะดูการสบตากับผู้ฟังแต่อันเนี้ยเราดูการมองที่กล้องนะคะเป็นการสื่อสารกับผู้ฟังนะมีการใช้สีหน้าสีตามีการใช้น้ำเสียงนะคะถ้าเรามีการอ่านอย่างเงี้ยมีครูมีการเคลื่อนไหวมีการทำท่าทำทางมีการทำสีหน้าอาอาจจะมี น้ำเสียงประกอบมีการเน้นเสียงนะคะอย่าพูดไปเรื่อยๆนะเราไม่ชอบใครพูด monotone ใช่ไหมนั่นแหละเราก็เวลาเราสอนเราเราให้ความรู้เราก็อย่า monotone หรือเราเล่าความรู้ให้ใครฟังเราก็อย่า monotone เพราะว่าเขาก็คงจะหลับไปกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีเจ้าหญิง อ้าวมีมีเจ้าหญิงองค์หนึ่งผิวอะไรก็ว่าไปมันยังต้องมีเสียง ขึ้นลงเลยแต่ถ้าเกิดเราเล่านิทานแล้วเสียงไม่มีขึ้นลงนะมันผิดธรรมชาติของการพูดใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นแน่นอนคะแนนตรงนี้ก็จะถูกหักไปนะคะ ในส่วนของอ่าที่สี่ส่วนที่สี่คือรูปแบบการใช้รูปแบบในการถ่ายทอดว่าครบถ้วนไหมนะคะรูปแบบที่เราใช้สอดคล้องกับผู้ฟังหรือเปล่าอย่างที่ครูบอกว่าถ้านิสิตเลือกเป็นเด็กประถม อ่ะเคยมี เคยมีนะคะ นิสิตที่เลือกอะว่าเราจะสอนเด็กประถม เลือกที่จะสอนเด็กประถม นิสิตต้องเลือกใช้คำที่เหมาะกับเด็กประถมนะคะ ไม่ใช่นิสิตเลือกแบบเออนิสิตคิดว่านิสิตเลือกสอนเด็กประถมแล้ว พูดอะไรก็ได้อะแต่เราแค่ต้องการเนื้อหาเนี่ยของเด็กประถม ครูบอกเลยว่า ระวังพลาด เราต้องดูก่อนเออจุดที่เราจะใช้สอนเนี่ยมันคือจุดไหนของประถมป หนึ่งปสองปสามปสี่พูดไม่เหมือนกันนะจ๊ะปหกก็พูดไม่เหมือนกันนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเลือกให้ดีแต่ละชั้นและลักษณะวิธีการพูดต้องไม่ให้ยากเกินระดับความรู้ของเขาหรือวัยของเขานะคะ เลือกให้เหมาะสมนะคะ แล้วก็กับโอกาสด้วยนะ ถ้าสมมุติว่าเราบอกว่าเราจะไปพูดเป็นวิทยากรเนื่องในวาระโอกาสอะไรเดียวันภาษาไทยแห่งชาติ เอาเลือกให้ดีนะว่าเราจะพูดประมาณไหนอะไรยังไงให้เหมาะกับโอกาส หรือเนื่องในวันสุนทรภู่อ่ะจะพูดยังไงนะ เอาให้เหมาะนะคะ ดูให้ดีแล้วก็ ดูเนื้อเรื่องให้สอดคล้องและเหมาะสมอ่ะเคยเจอคนที่ไปพูด อันเนี้ยค่อนต้องศึกษานะ ถ้าสมมติว่าเราคิดว่าเราจะไปพูดในลักษณะของการเป็นวิทยากร ก็ควรจะทบทวนความรู้เกี่ยวกับเรื่องจิตวิทยาเบื้องต้นไว้ เช่นสมมติคุณจะไปเป็นโค้ชพูดเพื่อให้เขาเกิดแรงบันดาลใจให้ฮึดสู้ เราก็ต้องทำตัวให้สัมผัสได้ให้เขารู้สึกว่าเราเป็นคนที่ไม่ได้สูงเลื่อนลอยเหมือนกับเราเป็นพวกเดียวกับเขา เวลาที่เราพูดว่าเฮ้ยเราทำแบบนี้เราถึงได้ประสบความสำเร็จอีกฝ่ายหนึ่งถึงจะเออยอมรับฟังหรือรู้สึกว่าเฮ้ยเขาก็เหมือนเราเราสามารถประสบความสำเร็จได้แต่ก็ต้องเน้นความสำเร็จให้เห็นด้วยเพราะฉะนั้นก็คือสรุปโดยสรุปก็คือดูเนื้อหาของตัวเองให้ดีและให้เหมาะสมนะคะพอดูเสร็จปุ๊บก็ออกแบบการพูดของตัวเองอืมวางเป็นโครงแต่จริงๆเนี่ยเราต้องคิดถึงไอ้ไอ้หัวข้อที่ครูบอกครูจะพิจารณาคะแนนตั้งแต่แรกนะคะหลังจากนั้นก็เอามาดูเป็นโครงว่าโครงนี้เราจะพูดยังไงดีนะนะคะพอพอดูว่าเป็นโครงของเราจะพูดอะไรหลังจากนั้นอ่ะลองดีไซน์ซิว่าคำพูดที่เราใช้จะเป็นพูดลักษณะไหนมันก็จะออกเป็นสคริปต์แต่ไม่ต้องกลัวว่าอาจารย์ผมพูดไม่เหมือนสคริปต์ไม่เหมือนกันไม่เป็นไรจ้ะเพราะครูให้เขียนสคริปต์เพื่อที่เราจะได้นึกคำพูดว่าถ้าเราพูดถึงเรื่องนี้ตอนนี้เราจะพูดอะไรแล้วพอถึงเวลาเนี่ยให้นิสิตอาจจะลองตั้งกล้องนะคะจริงๆก็ต้องตั้งอยู่แล้วแหละเพราะครูให้งานเป็นวิดีโอใช่ไหมนะคะให้สอบเป็นวิดีโอเนี่ยนิสิตต้องตั้งกล้องอยู่แล้วตั้งแล้วอย่าจบเลยในครั้งเดียวครูบอกเลยว่าต่อให้เรารู้สึกว่าเราไม่อยากจะเสียเวลามากแล้วโอ้อยากจะกรี๊ดเงี้ยครูบอกเลยว่าให้พูดตั้งแต่ต้นจนจบไปก่อนอย่าพูดห้านาทีหยุดพูดห้านาทีหยุดพูดสองนาทีหยุดนะไม่มีวันเสร็จนะคะให้นิสิตพูดตั้งแต่ต้นจนจบจบเสร็จปุ๊บนะคะเอากล้องมา เปิดเลย แล้วดูตัวเองตั้งแต่ต้นนะ แล้วก็อาจจะมีเพื่อนมีอะไรอะแลกกันดูนะ ผลัดกันผลัดกันคอมเมนต์นะคะ แล้วเราก็เอามาปรับนะคะ แล้วก็เอ้ย ตรงนี้เราไอ้นี่ไปว่ะเอ้ย ตรงนี้ถ้าเราชูนิ้วนะ หรือตรงนี้ถ้าเพิ่มสไลด์ซะหน่อยนะ หรือถ้าทำ background ให้มันเหมาะนะเฮ้ย จะ perfect มากเลยนะคะ สมมุติว่า เอ้ย เราเห็นแบบเนี้ยเป็นไง อ่ะ เราก็ไปเอาไปปรับแล้วเราก็ทำใหม่นะคะ แล้วก็สัปดาห์หน้านะ สัปดาห์สัปดาห์นี้เนี่ยเป็นสัปดาห์ที่เดี๋ยวเราครูจะให้เราเขียนเค้าโครงแล้วก็สคริปต์ใช่ไหม สัปดาห์หน้า ครูบอกเลยว่าจริงๆ มันสามารถไปทำทำไปพร้อมกันได้ แต่สคริปต์กับโครงร่างสามคูณสามเนี่ย ครูให้ส่งวันพุธพุธหน้านะคะ ส่วนวิดีโอนี้ครูให้ส่ง เดี๋ยวนะ ครูต้องกะคะเนเวลาก่อน ครูให้ส่งสัปดาห์ต่อไปคือ คืออย่าขอดูวันที่ในนี้กันนะคะ ขออนุญาตตาไม่มองนิสิตนะ <laughs> เพราะตอนนี้ครูจะดูวิดีโอ เออ จะดูปฏิทินใน iPad นี่ไม่ตัดต่อนะคะ ว่าพรุ่งนี้ครู พรุ่งนี้เช้าครูก็ต้องไป ไปเรียนแล้วไปอบรม อืม ไม่มีเวลาตัดต่อมากอะ อ่า อ่า ก็จะเป็นวันนี้เมษายน อ่า ศุกร์นี้คือศุกร์ที่สิบแปด ยี่สิบห้า ครูให้ส่งภายใน ให้ถึงวัน ให้ถึงวันเสาร์ละกัน จะยากไปไหม ไม่ยากไปหรอก นิสิตเราเก่ง ให้ส่งภายในวันจันทร์ที่ สิบแปด เมษายนนะคะ จันทร์ที่ สิบแปด เมษายนส่งวิดีโอนะคะ คือแนะนำว่านิสิต ถ้าเวลานิสิตเอามันเป็นไฟล์ใหญ่ ครูแนะนำให้เราอัพขึ้น Google Drive นะคะ แล้วก็ส่งเป็นลิงก์มานะคะ เพราะว่ามัน ห้าถึงสิบ นาที มันก็กินเนื้อที่ค่อนข้างเยอะเนาะ มัน มันการที่เราจะเอาวิดีโอทั้งวิดีโอใส่ลงไปไม่แน่ใจว่าจะส่งได้ไหมนะคะ แต่ถ้าเราอัพขึ้น Google Drive แล้วนิสิตก็เอา Google Drive ของนิสิตส่งมา น่าจะได้นะคะ ก็ลองดูถ้าใครสามารถส่งทั้งวิดีโอได้ก็ส่งทั้งวิดีโอนะคะ ใน Google Classroom แต่ถ้าใครไม่สามารถ เฮ้ย อาจารย์หนูอัพไม่ได้ ผมอัพไม่ได้ ครูแนะนำให้อัพขึ้น something อ่ะ Google Classroom หรืออาจจะอัพขึ้น YouTube ก็ได้นะคะ YouTube มันสามารถตั้งช่องเป็นช่องเฉพาะชั้น หรือตั้งเป็นไม่สาธารณะ เปิดได้เฉพาะคนที่มีลิงก์อย่างเงี้ย มันสามารถทำได้แล้วนิสิตก็ส่งลิงก์แปะมาใน Google Classroom นะคะ แล้วก็ turn in เรียบร้อยนะคะ ก็ส่งมาเป็นงาน ให้ส่งภายในวันที่ สิบแปด นะคะ แล้วก็วันที่ อ่ะเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันนะคะ คือคือต้องดูด้วยว่า งานที่ส่งมาเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ส่งตรงเวลาไหมนะคะ ก็กำหนดของเราในการส่งวิดีโอจะเป็น ยี่สิบแปด เพราะฉะนั้นครูบอกเลยว่าระหว่างนี้นะงานทั้ง สาม ชิ้นมันเชื่อมโยงและสัมพันธ์กัน และมันก็เป็นคะแนนส่วนใหญ่ของวิชานี้นะคะ คะแนนในส่วนของการฟังกับการอ่านน้อยกว่าเยอะนะคะ ในส่วนของการพูดครั้งที่แล้วอ่ะมันมีคะแนนก็จริง แต่คะแนนมันก็น้อยกว่านะคะ เพราะฉะนั้นทำให้ดีที่สุดนะคะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันในสัปดาห์วันที่ สอง พฤษภาคมค่ะ สวัสดีค่ะ